สวัสดีเจ้า ปะกับแม่เมย์กินลำกินแซ่บกับแม่เมย์เนาะ ช่อง YouTube นะคะ กินลำกินแซ่บกับแม่เมย์เนาะ วันนี้แม่เมย์จะจวนมากินตำกุ้งสด นี่ฮ้อนๆอีนะฮ้อนๆฮ้อนขนาดเนอนี่ฮ้อนๆแดดลมแบบว่าเหนียวๆฮ้อนๆเหนียวๆน่ะ นึกอยากกินตำส้มบะหมี่บะก๋วยเตี๋ยวเลยกินตำกุ้งสดเนาะอืมมันมีสตอเนาะกับขนมเส้นเห็นหน่อย อือหือผักละภาษาเหนือฮ้องผักละ คนไทยฮ้องชะอมกุ้งสดเกิ่งโล ตัวยังใหญ่พอละ กุ้งสดเกิ่งโล ตัวใหญ่ขนาดบ่ห้อยผักบุ้งน้อย ผักบุ้งอ่อนทอดอากาศก็ร้อน อยู่โคราชแพ้ร้อนร้อนน่ะ แดดร้อนขนาดตำกุ้งสดกินกับบักหอยลำ ลำนั่งกินเลย เมื่อกี้แม่เมย์ไปแมคโครมา คนนักไปนั่งอ่ะ เหมือนก็ว่าเปิ้นจะตุ้นของแล้ว เหมือนเปิ้นจะเคอร์ฟิวสักสี่ชั่วโมง ก็ว่าจะได้หุ่นอ่ะ คนเต็มเลย เริ่มกักตุนอาหารไว้กิน กินด้วยกัน เผ็ด เผ็ด อันนี้แม่เมย์ใส่พริกประมาณซาวป่ายนะเจ้า พริกประมาณซาวกว่าเม็ดเนี่ย มันฮ้อน ก็เลยกินยากินฆ่าเจื้ออีน่ะ ก็เลยใส่พริกหนักหน่อย อืม ต้นอ่อนผักบุ้งลำเนอะเจ้า นะ ลองไปเถอะกินกันพอเนอะ ลำ แม่เมย์กินข้างแรกมันอ่ะ อืม ครั้งแรก ต้นอ่อนผักบุ้ง เผ็ด เวลาเรากินแบบ ส้มตำเผ็ดๆอะ แล้วเรามากินกับขนมจีนเนี่ย มันจะเผ็ดคูณสองเลยนะ เผ็ดสองเท่าเลยอะ มันจะเผ็ดมากมากกว่าเดิม อืม ผักละ อันนี้แม่เมย์ตำใส่ถั่วตัดเนอะ รู้จักถั่วตัดก่อ แม่เมย์ใส่หมดแล้ว ถั่วตัดก็คือถั่วที่มันเป็นแผ่นอะ ถั่วแผ่นอะ ถั่วแผ่นหวานๆอะ นั่นน่ะ แม่เมย์บ่ใส่น้ำตาล เมื่อกี้ยังเล่าผมแล้ว ไปแมคโครมา คนเต็มเลย เหมือนเป็นกำลัง เหมือนเป็นหู้อย่างมาน่ะ เหมือนมันจะจะปิด เหมือนว่าเปิ้นจะเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า เปิ้นกักตุนอาหารกันเต็มเลย เต็มเลยอะ รถแทบไม่มีที่จอดอะ เดี๋ยวเนาะ โลกมันหนัก อันตราย นี่ก็เหมือนกันนะ อันตราย เพราะว่ามันเป็นของดิบ แต่ว่าวันนี้นึกอยาก ว่างแม่แม่ช่วงนี้แม่แม่ไม่ได้ไปขายส้มตำเนาะแม่แม่ว่างอยู่บ้านก็เลยว่างทำคลิป เพราะว่าเวลาว่างก็ว่างอะ เวลาบ่ว่างก็บ่มีเวลาเลย มันก็ประมาณจะว่างแค่ทำคลิป อืม เผ็ด แต่บ่มีเวลาตัดต่อเจ้า พูดง่ายๆคือแม่ตัดต่อบ่เป็น ลำเนอะ ทั้งลำทั้งเผ็ด สตอ ซื้อตีแมคโครมาน่ะเนี่ย ขโมยโคตรแพ็คร้อยหกสิบเก้าบาท แป้งขนาด ส้มตำมันเป็นเมนูอย่างที่แบบว่า กิน กินบ่อยแค่ไหนก็บ่มีเบื่อ เผ็ดละ ไม่มีเผ็ดละ หมดหมดหมดแล้ว กุ้งกึ่งโล กินคนเดียวอีกว่ะ อืม บะฮอย อืม ขม แล้วมันเข้ากันนะ มันเปิ้ง อืม เหมาะเหมาะ มามาเนี่ย เพื่อนๆโอ้ย อืม อืม ผักละ อืม ฟิน เผ็ด <laughs> เผ็ดก็เผ็ด ฟินก็ฟิน ขอสุมาเถอะ กินอันนี้แล้วมันเลอ กินน้ำ อืม อืม นี่เนาะ ต้นอ่อนผักบุ้ง ผักบุ้งน้อย อืม ลำ เหมาะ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  สะตอ กิ๋นแล้วออกบ้านได้ ปากเหม็น อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ เผ็ดๆ อืม เอามาให้เนี่ย อืม ขม มะนาว อืม ส้ม มะนาว เผ็ดเด้อ อืม อืม พอละ อืม เป๋นว่าอัน ผักละ กิ๋นกับตำส้มลำเนาะ เปิ้นคนอีสานมันกิ๋นเนาะ ตำส้มกับผักละ ผักชะอมอะ เนาะวะ ช่วยกดกระดิ่ง กดติดตามหื้อแม่เมย์ตวยเน่อเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่เมย์ตวยเน่อ <laughs> มันเมินจะได้มาเยียะคลิปหื้อเตื้อ เยียะบ่จ้างก็อยากเล่นกับเปิ้นเนาะ ยูทูบเนาะ เฮ้ย กดไลก์ กดติดตาม กดกระดิ่งหื้อแม่เมย์ตวยเน่อเจ้า กดกระดิ่งก็จะได้บ่พลาดคลิปตี้แม่เมย์จะทำแบบโก๊ะๆ ต่อไป เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่เมย์ตวยเน่อ พอละ พอละ เผ็ด เหลือแหมสองตั๋ว เผ็ด บ่เกยกิ๋นกุ้งนักขนาดนี้มันจ้ะ ปกติเต็มที่ กุ้งสดแม่เมย์ก็กิ๋นแค่สี่ห้าตั๋วเต็มที่นักสุด แต่อันนี้ดู ครึ่งโลหมดเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ตี้บ่ว่าใผก็ต๋ามตี้ผ่อมาจ๋นเถิงสุดทางเลยเนาะ ขอบคุณตี้ ตี้จะกดไลก์ กดติดตาม กดกระดิ่งหื้อแม่เมย์นะเจ้า ฝากช่องกิ๋นลำกิ๋นแซ่บกับแม่เมย์ตวยนะเจ้า ฝากช่องน้อยๆช่องนี้เนาะ ไว้อ้อมอกอ้อมใจ๋เลยเน่อ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์หื้อแม่เมย์ตวยเน่อ บ๊ายบาย